ทุกคนรู้ไหมว่าเค้กชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มๆแบบนี้จริงๆแล้วทำไม่ยากเลยค่ะ ในสูตรเราก็ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองจำนวนสามฟองนะคะ แยกไข่แดงไข่ขาวออกจากกันก่อนค่ะ นำส่วนของไข่แดงมาผสมกับนม น้ำมันรำข้าว น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ จากนี้ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ร่อนตัวแป้งเค้กแล้วก็ผงฟูตามลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้ง พอได้แบบนี้ก็วางพักไว้ก่อน ต่อมาเรามาทำเมอแรงกันค่ะ นำไข่ขาวผสมกับน้ำมะนาวนะคะ เสร็จแล้วก็ตีให้ขึ้นฟูสักเล็กน้อย พอได้ประมาณนี้แล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แบ่งเทสักสามรอบนะคะ ก็ตีจนเมอแรงของเราตั้งยอดอ่อนแบบนี้ค่ะ ก็นำไปผสมกับในส่วนไข่แดงแรกที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้แนะนำให้ตะล่อมด้วยความเบามือค่ะ เดี๋ยวตัวเมอแรงของเราจะยุบนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปเทใส่พิมพ์ แล้วนำไม้แหลมวนๆเพื่อไล่ฟองอากาศออกก่อน จากนี้ก็นำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ โดยเราจะอบที่ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ไฟบนล่างเป็นเวลาประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีนะคะ เมื่อขนมสุกแล้วก็นำออกจากเตาแล้วก็แทกถาดสัก สองถึงสาม ครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็คว่ำหน้าพักไว้สัก สิบ นาทีพอให้ขนมคลายร้อนค่ะ เมื่อขนมเริ่มเย็นตัวลงแล้วก็เอาพิมพ์ออกได้เลยนะคะ ลอกกระดาษรองอบออก แล้วก็นำไปตัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ มาถึงขั้นนี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูค่ะ